สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคนตกปลาปราจีนบุรี channel นะครับ วันนี้ออกพามาตกปลาไหมคลองธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวมาตามดูว่าจะมีแต้มไหมครับผม เพิ่งเก็บนะครับ โดนไม่โดนครับ โอ้เสียดายครับ กัดไม่ถูกครับผม กัดไม่โดนเหยื่อครับ ไม่รู้จะซ้ำไหมนะครับ โดนแล้วครับ ติดหญ้าด้วยครับ พันหญ้าครับผม เรียบร้อยครับแต้มแรกครับ พันหญ้ามาเลยครับผม ช่อนไทยสวยเลยครับ มาครับแต้มแรกครับผม ขอรับปลดสักครู่นะครับ ไซส์สวยเลยครับทีแรกกัดไม่โดนนะครับผม กัดทีแรกกัดผิดนะครับ ตามมากัดอีกรอบหนึ่งครับผมเรียบร้อยครับผม นะครับ ช่อนไซส์สวยนะครับเกือบครึ่งโลนะครับตัวนี้ กัดกบยางเสือกินปลานะครับติดมุมปากนิดเดียวเองครับผม โอเคครับผม มีตัวขยับใส่ครับ โอ้ มีตัวขยับหลบครับผม ไซส์สวยด้วยครับ โดนครับอีกแต้มแล้วครับผม มาครับแต้มที่2ครับผม วันนี้เป็นช่อนไซป๊อกนะครับผม กัดเหมือนเดิมครับ กบยางเสือกินปลาของนายยูนะครับผม เข้าไปเต็มปากเลยครับผม โอเคครับ โดนแล้วครับ โดนอีกแต้มแล้วครับผม มาอีกแต้มแล้วครับไซส์สวยนะครับ กัดเข้าไปเต็มปากเลยครับผม นี่ครับอีกแต้มหนึ่งครับผม นี่ครับ กัดเข้าไปเต็มปากเลยนะครับผม กัดกบยางเสือกินปลาเข้าไปเต็มคำเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ มาอีกแต้มแล้วครับผม นี่ครับเข้าไปเต็มคำเลยครับ โอเคครับ ครับวันนี้ก็ขยับหมายมาอีกที่หนึ่งนะครับผม ผมลองดูครับว่าจะมีตัวไหมครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับไม่รู้อยู่ไหมครับ โอ้ยคายครับ คายก่อนครับผม โดนครับ ปลาช่อนป๊อกครับตัวไม่โตครับผม มาอีก หนึ่งแต้มครับผม ครับปลาช่อน ไซส์ปลาเกลือครับผม กัด กบยางเสือกินปลาของนายยูนะครับกัดเข้าไปเต็มปากเลยครับผม โอเคครับ โดนอีกแล้วครับผม มาอีกแต้มครับ ไซส์เดียวกันเลยครับผม ปลาเกลือนะครับผม ไซส์นี่นะครับ ใหญ่กว่าเหยื่อไม่เท่าไหร่นะครับผมกัดโหดมากครับ กัดเข้าเต็มปากเลยครับ นี่ครับกบยางเสือกินปลานะครับอยู่ในปากเลยครับ ย้ายมาอีกหมายนึงครับผม นี่ก็เป็นหมายที่เขาลื้อทอดแหนะครับเดี๋ยวจะลองใช้เหยื่อใต้น้ำนะครับเป็นกระดี่ไก่ชนตัวเล็กนะครับผม ลองตีดูก่อนนะครับผม ตามชมกันครับว่าจะมีแต้มไหมครับผม โอ้ยหลุดครับผม โอ้เสียดายครับหลุดครับ โดนแล้วครับผม ลงไปกัดเลยครับผม ครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ติดนิดเดียวครับกัดกระดี่ไก่ชนนะครับผม โอเคครับ เมื่อเช้าไม่ได้ออกมาครับ โดนอีกแล้วครับ ตัวไม่โตตัวนี้ <laughs> เล็ก นี่ตัวเล็ก มาอีกหนึ่งแต้มครับผม กัดกระดี่ไก่ชนตัวเล็กนะครับ โดนครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมกัดกบยางเสือกินปลานะครับผม กัดเข้าไปเต็มปากเลยครับ โอเคครับ นี่ไง นี่ไงมันมีตัวนี่ไง นี่ไงมันมีตัว มาอีกแต้มครับผม กัดกบยางเสือกินปลาครับผม นี่ครับไซส์สวยเลยนะครับผม กัดกบยางเสือกินปลานะครับ ไซส์แจ่มๆเลยครับผม โอเคครับผม กัดแล้ว กัดไม่โดนครับผม ไปดูครับ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับ มีไซส์ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับผม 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 กัดกบยางเสือกินปลานะครับผม ตัวนี้มีเกือบโลเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลากไปก่อนนะครับ ตัวนี้มีไซส์เลยครับผม กัดกบยางเสือกินปลาเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผม ขยับอยู่ 2-3 ทีนะครับโดนเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมกับบรรยากาศหมายสวยๆยามเย็นนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับคนตกปลาปราจีนบุรี channel นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ